เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวสกิลนะครับของซูเปอร์ไซย่าโกคูเนี่ยผมก็ได้รับการ EZA เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้มาดูเลยดีกว่าว่า หลังจากที่ EZA แล้วโกคูเป็นอย่างไร ต้องบอกแบบนี้ขอซูมเข้าไปหน่อยโอ้โห มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับซุนโกคูร่างนี้ต้องบอกเลยว่า เท่มากๆนะครับผมร่างนี้มันถ้าไม่ตายมันเท่แล้วก็อลังการอยู่แล้วเนาะ มาดูครับBattle of Fate นะครับผมแคท Accurate Battle นะครับผมแคท Speed เนาะไอแคทนี้ก็ แต่ก่อนมี mission ที่ต้องใช้ตัวละครพวกนี้เยอะนะก็ค่อนข้างดีงามนะครับผมบอกแบบนี้เลยก็ นำ170นะผมไม่มั่นใจว่าตัวเก่ามันก็นำเยอะไหม ก็ เท่าเดิมเลยเหรออ๋อตัวเก่ามัน100อ๋อตัวเก่ามัน HP 130ครับตัวนี้คือ170ทุกอย่างเลยถือว่าดีงามมากๆนะครับผมถ้าไม้ตายนะครับเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผม50% เลยนะและก็จะมีโอกาสอย่างสูงครับที่จะสตันคู่ต่อสู้ได้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมมาดูในส่วนของ Passive Skill Passive Skill ครับคิบวก2 Attack and Defense บวก 200% คือตั้งต้นมาสูงมากๆเนี่ยผมแล้วก็จะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันครับอีก 200% นะครับเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเองโอ้โห ต้องบอกว่าเอาเรื่องจัดเลยเนี่ยผมแล้วก็จะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับผม 50% นะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายโอ้โห ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะยังมีโอกาสเกรดนะครับผมที่จะติดเป็น critical ด้วย ถือว่าเป็นทั้งคีทั้งมีครบอะครับในความแข็งแกร่งของตัวเองคือมีการเพิ่มในส่วนของการโจมตีมีโอกาสในการติดคีอีกต้องบอกว่าเยอะมากๆนี่ครับผมต่อเลยครับจะทำการบวกคีบวก2แล้วก็ defense บวกอีก 200% เลยนะครับเพื่อนๆและจะการ all attack นะครับเมื่อมีเลือดมากกว่า 77% ถือว่าถามว่าดีไหมต้องบอกว่า ถ้าเลือดคุณมากกว่า 77% ตัวละครตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรถึกพอสมควรเลยเพราะว่าคุณได้ defense แบบเยอะมากๆนะครับถ้าดูคือ defense บวกจากตั้งต้น200แล้วก็บวกจากการยิงทำให้ตายแล้วก็บวกจากที่ตัวเองเลือด มากกว่า 77 นะครับผมว่าตัวละครตัวนี้ครับเหมาะกับยืนในตำแหน่งที่2มากๆเลยเพราะว่า มัน boost ค่อนข้างเยอะเนาะแต่เน้นว่าควรยืนตำแหน่งที่2ละกัน นะครับผมแล้วก็เงื่อนไขการแปลงร่างน่าจะยังเหมือนเดิมนะใช้งานได้เมื่อเลือดต่ำกว่า 77% นะครับผมแล้วก็เริ่มใช้ใน turn ที่3ในการต่อสู้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับเรามาดูร่าง 3 ดีกว่าที่ต้องบอกว่าเป็นร่างไฮไลท์ของตัวละครตัวนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะโหดผมใช้คำนี้เลยว่าร่าง 3 นี่เอาเรื่องจัดๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มาดูในส่วนของท่าไม้ตายก่อนเลยนะครับผมคิดว่ายังคงเหมือนเดิมนะสำหรับท่าไม้ตายของซุนโกคู ก็คือโอ้โหเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมป่ะเอ้ยมันไม่เหมือนเดิมเว้ยเพื่อน เพิ่มพลังโจมตีอย่างสูงนะครับผม 100% เลยนะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ 50% และจะมีโอกาสเกรดนะครับที่จะ stun คู่ต่อสู้ได้โอ้โหโหดร้ายมากๆสำหรับโกคูตัวนี้ คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ผมว่าน่าจะทำ damage ได้แบบกระจุยกระจายเลยตัวเนี้ยเนาะคือแบบ เพิ่มพลังโจมตีเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวของมันอ่ะ มันแค่เห็นลางๆก็ดูก็รู้แล้วว่าแม่งมีตีมันมีตีเบิ้ล <laughs> โอเคครับ Passive Skill นะครับ คีบวก3 Attack and Defense บวก 300% ตัวเก่าบวกเท่าไหร่อ่ะ ตัวเก่าบวก200ตัวนี้บวก300ครับ โอ้เยอะมากๆจะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับเพิ่มอีกนะครับ200เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายเมื่อ 500% แล้ว โอ้และจะทำการโจมตีซ้ำ2ครั้งนะเพื่อน2ครั้งเลยนะครับโอ้โห และก็มีโอกาสอย่างสูงนะที่จะเป็นท่าไม้ตายเฮ้ย โอ้เถื่อนกูจะตกใจทำไมในตัวเก่าก็เป็นอย่างนี้ป่ะตัวเก่าก็ตีเบิ้ลรัวๆอยู่แล้วนะครับแต่แบบเราไม่ได้เล่นนานไงเราก็เลยตื่นเต้น ในงานผมการ์ด all attack นะครับหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาเยี่ยมนะครับดูตัวเก่าดิ โอเคตัวเก่าไม่มีนะครับมึงให้มาทำไมเนี่ย <laughs> กูถามจริงขอหยาบนะขออภัยคือแบบ ลุงบัตรมึงให้มาทำไมเนี่ยเดือนเดียวให้มา 2-3 turn ก็ได้นะไม่มีใครว่าเลยนะครับโกคูกู <laughs> โอเคต่อเลยนะครับ บวกคิบวก3 Attack บวก 100% และพลังป้องกันบวกอีก200นะครับผมเมื่อทำการโจมตีและมีโอกาสเกรดนะครับผมที่จะติดเป็น Critical นะครับนาน6 turn นะครับนับตั้งแต่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมา คือ damage บวกไปแล้ว400บวกตอนแรกตั้งต้นมา500บวกกับ6 turn แรกที่ปรากฏตัวออกมานะครับเป็น600 Defense หรอ Defense รู้สึกจะเป็นเท่าไหร่500 700ครับเพื่อนๆโอ้โห Defense นำ Attack นะครับผมแล้วถึกมากนะครับโกคูเป็นตัวที่บวกพลังแบบ โอเวอร์มากเลยครับต่อนะครับผมคือโหดอะบวกโหดนะครับเพิ่มพลังโจมตีอีก 50% นะครับ เพิ่มอีก 50 อีกนะ เมื่อทำการโจมตีและมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็น critical นะครับเมื่อเริ่มใน turn ที่ 7 อ๋อโอเคเพราะหลังจาก 6 turn ผ่านไป turn ที่ 7 ก็จะบวกเพียงแค่ 50%นะครับแล้วก็มีโอกาส เกรเขาเรียกว่าอะไรอย่างสูงนะครับที่จะเป็น critical ก็คือมันลดความสามารถก็จะ drop ลงมานะครับแต่โอ้โหเพื่อนถามจริง 6 turn ผมว่ามันก็จบแล้วปะ <laughs> ผมพูดจริงนะ 6 turn มันก็จบแล้วไม่ต้องถึง turn ที่ 7 หรอกแต่ก็โอเคถือว่าทำออกมาได้นะครับ มีโอกาสที่จะหลบการโจมตีนะครับผมรวมถึงท่าไม้ตายบวก 5% สามารถซ้อนทับได้ถึง 25% และรวมถึงลด damage 5% และลดสูงสุดได้ 25% ต่อจำนวนการต่อทุกครั้งนะครับที่ตัวละครตัวนี้นะครับทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย คือเอาง่ายคือยิ่งตัวละครตัวนี้ครับทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายเท่าไหร่โอกาสในการหลบรวมกับเรื่องในการลด damage ก็ยิ่งบวกขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งถามว่ายากไหมต้องบอกว่าครับว่าไอ้ความสามารถเนี้ยไม่ได้ยากเลยเพราะว่ามันตีท่าไม้ตายแทบจะโอ้โหมันตีเยอะเพื่อนแล้วมีโอกาสอย่างสูงที่คือคุณการันตีแล้วคุณตี3รอบ รอบแรกคือนับ1และอีก2รอบคุณไปลุ้นเอาแล้วก็โอกาสที่คุณจะมีติดจาก potential ในการที่คุณอัพเบิลมาอีกเนาะมันทำให้ตัวละครตัวนี้ผมว่าสามารถที่จะ stack ในส่วนของลด damage กับโอกาสหลบได้เฮ้ยยังไม่หมดนะ และนะครับลด damage เพิ่มอีก 5% ว่าผิดไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ครับคือ และจะ stack ในส่วนของการหลบการโจมตีอีก 5% สูงสุดคือ 25 และลด damage เพิ่มอีก 5% สูงสุดอีก 25 เมื่อผ่าน turn ไปเรื่อยๆโอ้โห เฮ้ย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม ให้การ์ด all attack มา turn แค่ turn แรกเพราะว่ายิ่งตัวละครตัวนี้ครับผ่าน turn ไปเรื่อยไอ้ passive ทั้งหลบ ทั้งลด damage เนี่ย แม่งแบบ มันก็สูงคือค่า max คือ 50อะทั้งหลบทั้งกะทั้งหลบทั้งลด damage คือ 50% คือต้องบอกว่ารอบนี้ ออกแบบตัวละครมาได้ดีนะครับคือ ผมไม่รู้ผมรู้สึกไปเองว่าเพื่อนๆคือออกแบบมาเก่งมากเลยนะผมว่าโกคูใช้ได้เลยครับคือของร่าง3นี่คือผมว่า perfect นะคุณหลบได้ทั้ง 50% นะเพื่อน แล้วก็ลด damage 50% คือคุณเอาไปแทงช่องไหนก็ได้เลยเนาะนี่ผมว่าดีมากๆเลยคือหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าลุงบัน ไม่ค่อยให้การ์ดมาแล้ว เหมือนจะไปเน้นที่ลด damage กับหลบซะมากกว่า โกคูโหดใช้คำนี้เลยว่า EZA มาโหดและก็ยินดีด้วยใครที่มีตัวละครตัวนี้ ดาวลุงคุณจะได้ตัวละครที่เก่งมากๆและนี่จะเป็นการตอกย้ำทำให้ทีมมาจิบูซาก้า มันเก่งเข้าไปอีกเบจิต้าที่ต้องการโกคูเยอะๆเก่งเข้าไปอีกคือตอนเนี้ย ผมกำลังคิดนะมันจะไม่มีที่เหลือ ให้กับ ให้กับป๋าเบกูแล้ว คือเผลอๆอะเบจิต้าป๋าเบเหลืองอาจจะไม่ต้องใช้แล้วหรือเปล่าวะเอ้ยแต่มัน combo มันแรงนะมันเป็นช่อง2ช่อง3ที่แรงอะ ผมแม่งเริ่มคิดแล้วกูจะตัดใครออกจากตำแหน่งเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าทีมมาจิบูซาก้ามีตัวเลือกเยอะ ดีกว่าไม่มีใช้คำนี้เลยละกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับตัวแรกเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งผมบอกว่าอีกตัวหนึ่งก็ใช้คำว่าทีเด็ดเหมือนกันนะอีกตัวหนึ่งผมค่อนข้างแอบเชียร์แล้วก็ผมว่ามันเก่งมากๆนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า โอเคครับผมเรามาถึงอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องบอกว่า เขามาแล้วนะครับแล้วก็การ EZA ครั้งนี้ของเขาจะยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ขนาดไหนแต่ผมบอกเลยว่ามันจะต้องโหด เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนแอบเชียร์บูเด็กตัวนี้มากๆเลยเป็นตัวละครที่ LR ไม่มาสักทีก็ไม่รู้ทำไมนะครับว่ามันเป็นอะไรกับ LR ตัวละครตัวนี้นะครับไม่ออก LR สักที มา ลองมาดูกัน นะครับในส่วนของ บูเด็กนะครับผมขอให้มันเก่งละกันนะครับผมผู้นำ Leader Skill Battle of Fate หรือ Majin Buu Saga นะครับบวกทั้งหมดเลย 170% ถ้าไม้ตายนะครับทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% พร้อมทั้งมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะสตันคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับชอบจังเลยอ่ะแบบยาวแบบได้ใจจริงๆ <laughs> โอเคนี่ไงผมขอซูมกันมาหน่อยนะโอ้โหยาวเหลือเกินนี่ไงคิบวก3 Attack and Defense บวก 250% นี่ครับผมและจะบวกเพิ่มอีก 40% นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับทำการโจมตีนะครับก็คือทุกครั้งที่โจมตีก็จะบวกอีก 40% นะครับสามารถซ้อนทับสูงสุดได้ถึง 160% ก็ บอกได้เลยนะครับ damage boost รวมๆไปเนี่ยมา400กว่าแล้วนะครับผมแต่จะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงตัวละครตัวนี้จะทำการโจมตีซ้ำนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับอย่างสูงนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายโอ้โหเป็นสีแดงมีความสามารถในการตีซ้ำ1ครั้งถือว่าใช้งานได้ดีแล้วนะครับมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะทำการตีติดเป็น critical โอ้โหคือแบบ EZA คือมันต้องครบไงผมอารมณ์แบบลุงมันบอก EZA เนี่ยครบนี่ครบจริงๆนะนี่แค่อ่านแค่นี้รู้สึกเลยว่า แม่งครบเครื่องในเรื่องของการทำ damage นะอันนี้เราพูดถึงเรื่องทำ damage ก่อนนะคือครบเครื่องมากๆเลย มาดูต่อครับ ลด damage ที่ได้รับลง 20% คือลดไปเลยครับ 20 แบบไม่มีเงื่อนไขเลย จะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก 40% สามารถซ้อนทับสูงสุดได้ถึง 120% และนะครับผมจะลด damage เพิ่มอีก 10% สูงสุดคือ 30% ต่อจำนวน Majin Power หรือ มาจินบูซาก้า นะครับที่เป็น category ของเพื่อน แล้วก็จะนับ category ที่มากกว่า โอ้โหโคตรง่ายเลย ง่ายมาก มาจิน Power เราก็เล่นได้แล้ว มาจินบูซาก้าโคตรเยอะเลย แล้วประเด็นคือไม่ได้กำหนดด้วยนะว่าจะต้องเป็นมาจินบูซาก้าที่เป็นตัวร้าย เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้สามารถที่จะ adapt ตัวเองครับไปอยู่ในทีมมาจินบูซาก้าที่เป็นคนดีได้แบบไม่เคอะเขินเลย อาจจะมีเรื่อง link skill แต่ ผมมองว่าตัวนี้มันค่อนข้างแท้งดีนะ ก็น่าสนใจในตำแหน่งตัวละครสีแดงของทีมนะครับ ซึ่งตัวละครสีแดงของทีมผมมันเป็นโกฮังไง ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าลด damage ที่ได้รับลงเนี่ย ถ้านับรวมๆเราเล่นถูกทีมนะ ลดไป 50% แล้วครับเพื่อนๆ มาดูต่อนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ลด เพิ่มพลังป้องกัน 100% และลด damage ที่ได้รับลง 20% ก่อนที่ตัวละครตัวนี้ครับ ก็คือลดก่อนนะ ก่อนที่ตัวละครตัวนี้นะครับ จะรับการโจมตี 6 ครั้งในการต่อสู้ โอ้โห ลดเยอะมากเลยอะ คือลด 50 ใช่ไหม แล้วก็ลดอีก 20 ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณโดนโจมตี 6 ครั้งในการต่อสู้ความสามารถนี้ก็สลายไปนะครับผม แล้วก็รีเลือดเหมือนเดิมเนาะ signature ของตัวละครตัวนี้นะครับ รีเลือด 20% นะครับผม เมื่อจบ turn เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ รับการโจมตี จะทำการเขาเรียกว่าอะไร cancel ท่าไม้ตาย น่าจะเป็นประเภท กายภาพเนาะ ไอ้ที่เป็นรูปหมัดอะไรพวกนี้ เอ้ย มันใช่รูปหมัดปะวะ ที่มันมีไม่มีท่าปล่อยพลังเนาะ ก็เป็นพวกประเภทหมัดกายภาพ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ สับสนไง เอาเป็นว่าผมจำไม่ได้ว่ามันลดกายภาพหรือซุปหรือประเภท บลัสอะน่าจะกายภาพเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีนะกันแม่งลืมเนี่ย ในไงผม ที่ต้องบอกว่า ที่ศัตรูใส่เรานะ3 turn อันนี้คือลบ 100% เลยปะเพราะมันอยู่ใน3 turn ไงเพื่อน แล้วพอหลังจาก3 turn ใช่ปะหลังจากที่ตัวละครแบบนี้ปรากฏตัวมานะครับ จะมีโอกาสเกรดนะครับ ที่จะ เกรดนี่คือ 70 ไง ผมว่า3 turn น่าจะ 100% นะ แล้วก็เกรดจะลดอีก 70 นะครับ คือเมื่อจบ3 turn อ่ะ ก็จะเป็นโอกาสตรงนี้เป็นเกรดเลยนี่ไง หลังจาก เมื่อเริ่มใน turn ที่ 4 หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมา โอเคนะครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็ Active Skill นะครับ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 20% เลยนะ ในการต่อสู้ สามารถใช้งานได้เมื่อมีมาจินบูซาก้านะครับผม หรือ หลังจากที่ตัวละครตัวนี้รับการโจมตี 6 ครั้ง โอเค เนี่ยผมก็ ถามว่าเก่งไหม ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับผมว่า damage น่าจะบวก เยอะมาก แต่ไม่มั่นใจว่าจะพอๆกับโกคูไหม โกคูอาจจะแรงกว่า แต่บูตัวนี้น่าจะได้เรื่องของความเสถียร ก็คือค่อนข้างที่จะ balance ทั้งรุกทั้งรับดี เนาะอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าน่าสนใจสำหรับจอมมารบูตัวนี้ เราต้องลองไปเล่นจริงครับในเรื่องของการลด damage เนี่ย คือถ้านับรวมๆนะลด damage นี่ 50%แล้วครับเพื่อนๆถือว่าลดได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่เสียดายตรงที่ ผมคำนวณดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำไมโกคูมันดูจะดูดีกว่าวะ นะครับต้องสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวต้องลองไปเล่นจริงดูนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเทียบกันระหว่างโกคูกับบูเนี่ย ชอบใครมากกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าชอบโกคูมากกว่าเนาะเพราะโกคูแต่ต้องอย่าลืมนะโกคูมีเงื่อนไขนะครับที่ต้อง แปลงร่างให้ได้3 turn ซึ่งถามว่านานไหมก็ไม่ให้นานนะครับแต่อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกับป่าเบกับโกคูสีม่วงเนาะของตัวสองตัวก่อนที่มา อาจจะลำบากแค่ช่วงนั้นแหละ แต่ถ้าแปลงร่างได้ผมก็คิดว่าโกคูน่าจะเก่งกว่าบู นะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับของโกคูและก็ บูเด็กนะครับต้องบอกว่า เอาเรื่องจริงๆทั้ง2ตัวละครตัวนี้นะครับเก่งทั้งคู่เลย นะครับผมเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมาได้ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมมีการแปล skill ผิดพลาดอย่างไรผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมเนาะเพราะว่า skill ยาวเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับผมเนาะเหมือนเดิมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้สวัสดีครับผม